สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม Aom Banna นะครับผม วันนี้พามาดู RICOCHET จอมปืนเด้งดึง <laughs> อันนี้ก็บัญญัติขึ้นมาเอง เห็นมันเด้งดึงเด้งดึงนะครับ แล้วก็มันทำ damage ได้ อันนี้ก็ได้มานานแล้วครับ แต่ก็ยังไม่มีความพร้อมหลายๆอย่างนะครับ ก็อย่างเช่นว่าเรื่องของการเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้ตัวนี้เลย แต่ว่าพอได้กลับมาใช้ <laughs> หลังจากที่ว่าปีใหม่แล้วก็คือลองฝึกตัวที่เราไม่ถนัดนะครับ แล้วก็ลองเอามาใช้ดูเพื่อเป็นแนวทางในอนาคตนะครับ ว่าต้องอัพให้ได้ทุกๆตัว ก็เลยว่าต้องมาฝึกปรือหน่อย อันนี้ก็เลยว่าเข้ามาลองจ๊ะเอ๋กับอีเวนต์ต่างๆ <laughs> แต่ว่าพอไปเล่น แบบว่าเล่นอีเวนต์ต่างๆเนี่ย มาดูแล้วอีเวนท์ที่เหมาะกับตัว RICOCHET มากที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือโดยส่วนตัวแล้วก็คือ เป็นอีเวนต์ เกี่ยวกับชิงเพชร ที่ว่ามีเพื่อนช่วยอะไรต่างๆเนี่ย แต่ถ้าเป็นอีเวนต์แบบเดียวๆ <laughs> ไปลองมาแล้ว ไม่ได้ครับ คือเล่นได้เนี่ยคือถือว่า ต้องเป็นเซียนจริงๆครับ แต่ว่าผมนี่คือมือใหม่ อยากลอง skill อยากลองของ <laughs> ก็เนี่ยครับ ก็เลยว่าต้องมาเล่นไอตัวรีวิวตัวนี้ อันนี้คือเล่นมาแล้วครับ แล้วก็ลองเอามาให้เพื่อนๆดู ส่วนไอตัวที่ไม่อยากเอามาให้ดูก็คือไอตัวที่เล่นเดียวๆ <laughs> รู้สึกมันไม่มีประโยชน์นะครับ ก็คือว่าเวลาเข้าไปแล้วเจอพวกสายแท้งต่างๆ หรือสายคิวเนี่ย ตัวนี้นี่ยังไม่ตอบโจทย์สำหรับมือใหม่ๆนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเล่นแล้วเล่นยาก ค่อนข้างจะยาก แล้วก็ความแม่นยำในการยิงของ เวลาเรา control ต่างๆเนี่ย เราค่อนข้างจะลำบาก <laughs> สู้ตัวที่เล่นแบบยิงไกลๆสำหรับใหม่ๆเนี่ยน่าจะดีกว่า แต่ว่าอันนี้ก็คือมาเล่นกับเพื่อนในกลุ่มหรือว่าเล่นกับเพื่อนข้างนอกเนี่ย เราสามารถจะเล่นจับฟอร์มทีมกัน แล้วก็ ยิงยืนระยะไกลๆอย่างเงี้ย สามารถจะทำได้ นะครับ สามารถจะอาจจะไม่ใช่ถึงขนาดว่าคิวได้เยอะนะครับ แต่ว่าสามารถจะตอดทำ damage ให้กับเพื่อนเนี่ยครับ ผมก็ตอด เล่นไปก็รู้สึกว่า มันก็มีประโยชน์นะครับ แต่ว่าเรายังหาประโยชน์ของมันไม่เจอนะครับ ใครเล่นแล้วมีประโยชน์กับตัวนี้ หรือว่าใช้แล้วคล่องแคล่วกับตัวนี้ กริ้งกลางบอกกันได้บ้างนะครับ ผมก็อยากรู้ว่าตัวนี้นี่คือใครเล่นตัวนี้ได้นี่ผมยอมรับเลย ถือว่าสุดยอดจริงๆ <laughs> อันนี้ก็เลยลองมาเล่นอีเวนต์ซ้ำอีกอันหนึ่ง ซึ่งผม อันนี้ก็คือไม่อยากเล่นในลักษณะเชิงที่ว่าแบบ พากไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วย เพราะว่าตอนนี้ก็คือ สถานการณ์ทางภาคใต้ คือตอนนี้ผมต้องยอมรับว่าคือผมอยู่ที่ภาคใต้ แล้วก็ มันจะมีเรื่องพายุนะครับ อันนี้ถ้าใครติดตามข่าวในวันนี้นะครับ ช่วงวันที่ 4 มกรานี่ก็คือพายุ เขาเรียกว่าพายุอะไรเดีย อันนี้มาให้ความรู้นะ <laughs> พายุปลาบึก ปลาบึกไม่ใช่ปลาบึก <laughs> อันนี้ช่วงนี้สัญญาณอินเทอร์เน็ตมันค่อนข้างจะ lag หน่อยนะครับ ก็เลยว่าลองอัดคลิปแล้วก็ทำตัวรีวิวอย่างนี้มาดูก่อน อันนี้ก็เล่นๆไปครับ ก็สนุกสนุกเล่นกับทีมและช่วยต่อคู่ต่อสู้ เล่นเป็นไอเดียครับ แล้วก็ลองดูว่าแต่ละคนใช้ลักษณะการยิงยังไง อันนี้ก็คือว่าถ้าความสำคัญของเขาเนี่ยก็คือว่าถ้าชิ่งกระทบไปโดนกำแพง หรือว่าชิ่งไปกระทบอะไรต่างๆเนี่ย มันสามารถจะทำให้ระยะทางในการยิงเนี่ยได้ไกลขึ้นนะครับ สามารถจะยิงทะลุ คู่ต่อสู้ที่เรียงซ้อนๆกันได้นะครับ แล้วก็สร้าง damage ได้ อันนี้ก็ พยายามจะเล่นแบบ <laughs> ยังไม่คล่องเลยจริงๆ แต่ว่าเล่นเพื่อที่ว่า อนาคตมันต้องเล่นนะครับ ก็คือว่าต้องเอามาอัพตัวเพื่อว่าอนาคตอยากจะได้เลเวลที่สูง ก็เลยว่าต้องมาลองเล่นๆดู อันนี้ก็ แมตช์นี้ก็รู้สึกว่า ฟอร์มทีมมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ <laughs> อาจจะเป็นตัวถ่วงให้เขาด้วย ก็เลยว่า ไหนๆก็เดี๋ยวขอลองเล่นเรื่อยๆครับอีเวนต์ตัวนี้ เพราะว่าถ้าเล่นอีเวนต์อื่นนี่ ไม่แนะนำเลยจริงๆครับ ก็คือว่าเข้าไปก็คือ ถ้าอย่างเช่นในอีเวนต์เดียวอย่างเงี้ย ใครเห็น RICOCHET เข้าไปอยู่ข้างในเนี่ย จ้องแต่เอาแต่ RICOCHET ก่อนเลย <laughs> รู้สึกว่าตัวก็บาง <laughs> แต่นี่ก็คือเล่นตัวนี้ก็คือผมรู้สึกเลยว่ามันสามารถจะตอบโจทย์ในเรื่องของการช่วยทีม ได้ค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะว่าด้วย skill ของเขาที่ค่อนข้างจะพิเศษในเรื่องของอันดับแรกก็คือชิ่ง แล้วก็อีกอย่างนึงคือยิงแล้วมันทะลุตัวของ ตัว boiler ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เล่นเล่นไปแล้วมันเหมือนกับ lag ๆครับ ช่วงนี้ต้องขออภัยจริงๆ <laughs> เนี่ยครับ แต่ตัวบางบางค่อนข้างจะบาง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือการ หลบหลีกอะไรต่างๆเนี่ย มันค่อนข้างจะเล่นยาก พยายามจะวิ่งแล้วก็ต่อๆแล้วก็เดินซิกแซกนะครับ เหมือนกับที่ว่าใช้กับตัวที่ค่อนข้างจะถนัดก็คือ skill ก็คือซิกแซกซิกแซกวิ่งไปวิ่งมาอย่างนี้ อันนี้ก็ต้องพึ่งทีมนะครับว่า เราสามารถจะตอดเขาได้ยังไง แล้วก็ยิงดักทางคู่ต่อสู้เนี่ยครับ เจอกันรัวๆอย่างนี้หนักมาก สนุกครับเล่นตัวนี้ ยิงไกลแล้วก็อีกอย่างหนึ่งอนาคตนี่สามารถจะพัฒนาเนี่ยครับดาคายได้อีกหนึ่งตัว ไม่นึกว่าจะคิวได้ <laughs> นี่ครับ พยายามต่อๆนะครับ เพื่อนก็ไล่ๆเก็บมาแล้ว อันนี้ก็จบไป นะครับ ใครสนใจตัว RICOCHET แล้วเล่นมี skill ยังไงเนี่ยกริ้งกลางบอกหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็อยากรู้เป็นแนวทางอนาคตในการที่ผมจะพัฒนาตัวนี้ นะครับ ฝากกดติดตามช่อง Aom Banna play game ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะครับ